สวัสดีจ้า ก็มาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ เริงร่าหิมะจนหนำใจนะคะ อันนี้ก็เป็นหิมะแรกของเราในรอบหลายๆปีเลยนะ ตั้งแต่ติดโควิดนะคะ หนำใจแล้วก็ได้เวลากลับแล้วจ้า เราก็จะกลับไปที่พักที่นิวกูดารินะจ๊ะ ที่เราจองไว้
หิมะตกนะคะ วันนี้เราโชคดี โคเต้กับเราโชคดีหิมะตก
โอเค เราก็จะแยกกับโคเต้ตรงนี้นะคะ เจอกันกับโคเต้อีกทีก็อีกสองวัน ให้ไปรับที่คาสเบกิกลับเข้าเมืองทิบิลิซีนะคะ
อะไรยัง แต่ตังค์แล้วยัง
ไหนเขาเขียนว่าล็อกวันเหรอนี่เนี่ย
ใช่เมื่อกี้ไง นี่ไงเข้าไปดูดิ เดี๋ยวรอนี่
เออกูจะอีจะแงะลืม เดี๋ยวกัน ได้แล้ว อันนี้คือตึก
อ๋อ
Frozen View ล็อกหนึ่ง
เป็นโรงแรมเหรอ
เป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์ของเจ้าของแล้วเขาก็แบบปล่อยเช่าอะไรอย่างนี้ เอ้า ห้องว่างวะเอ้าอันนี้ห้าหนึ่งสี่
ก็ให้หนังสือไง
โอ้ ที่ผ่านแล้วเรียกเลย
การ์ดเสียนะคะ ก็เดินไปเรียกคนดูแล ไม่รู้คนดูแลหรือเจ้าของนะคะ
เพราะว่าเราเปิดไฟไว้หรือเปล่า
ให้เขามาดู สุดท้ายเขาก็เลย เอากุญแจให้เราเลย เนาะ ไม่ต้องใช้การ์ดแล้ว
Я пока здесь, муж приедет, он сделает, муж.
โอเค
Это тоже возьмите, это тут тоже пусть будет. Потом муж приедет.
เขาก็เลยให้กุญแจไว้ตอนแรกจะให้แต่คีย์การ์ดแล้วคีย์การ์ดไม่โอเคเอาผิดผิดผิดลอง
โอเค โอเค
โอเค bye bye thank you
อันนี้นะครับ อันนี้เป็นตึก Frozen View Loft หนึ่งของกาดูลิ
เราอยู่ชั้นห้าใช่ไหม
นะ อ่า เข้ามา
ก็ห้องห้าหนึ่งสี่นะคะ อันนี้ก็ของเขาหมดเลย คือมันไม่ใช่โรงแรมนะ เอามาเอากระเป๋าไปค่ะ
ห้องก็ ไม่ค่อยใหญ่นะ เป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์เหมือนเหมือนคอนโด
เราจะถอดรองเท้าแล้วเพราะว่ามันเปื้อน
พาดู เข้ามาก็ ห้องน้ำก่อน เจอห้องน้ำเป็นที่อาบน้ำ อ่างชักโครกมีเครื่องซักผ้า นะครับ ตู้เสื้อผ้า โซฟา มีครัว
โอ้ สบาย
อุปกรณ์ครบ
สบาย
อ่ะ
อืม
แก้วมีไมโครเวฟ จาน ปิ้งขนมปัง กาแฟมีเนสเปรสโซ่ โต๊ะกินข้าว ทีวีเตียง
รองเท้าเธอเยอะ
ครับ ก็ มีระเบียง นั่งข้างนอกได้ อันนี้เราอยู่ที่ชั้นห้า ว้าว
วันนี้เราโชคดีนะจ๊ะ
หิมะตกด้วยครับวันนี้ มีสโนว์
เอาเปิดผ้าแมสกันเลยก็ได้ วันนี้เราโชคดีนะคะ เขาบอกว่าเราเจอสโนว์วายเช้าเย็นมาก แล้วมันก็เย็นมาก แล้วมันก็หนาวมาก นี่ใส่เสื้อสามชั้น
นู่น คนเล่นสกีตรงนู้น แล้วก็ กระเช้าก็อยู่ตรงนี้
จะไหวไหมเนี่ยใส่สามชั้นเนี่ยขนลุกขนพอง แล้วเราต้องเดินไปทางไหนเนี่ย
เราก็เดินอ้อมหน้าตึกไป
อ๋อ นี่ไง
แถวนี้ก็เป็นร้านขายของเป็นร้านอาหารเป็นอะไรหมดคือมันเขาเรียกว่ามันเป็นของอะไรเนี่ย กาดูลิอะไรเนี่ย
นิวเกาดูลิ
นิวกาดูลิเออ
นิวเกาดูลิ
เป็นเหมือนที่พักหลายๆที่ไปอยู่
อันนี้คือชั้นบนสุดละ
เจอกันอันนี้ชั้นห้าชั้นบนสุด
ชั้นบนสุดละ อืม
โอ้โหนี่ระวังน้ำแข็งหล่นลงมานะเนี่ย
อ๋อ ชิบหาย
เป็นก้อนเลย อย่ายื่นหัวไว้
โอเค เดี๋ยวเราจะพักสักแป๊บหนึ่งชาร์จพลังความร้อนก่อน
อ่ะ อันนี้สามีแอบลงไปเที่ยวคนเดียวนะคะ เพราะว่า เราไม่ไหวละ คือเหมือนไข้จะขึ้นนะคะ ก็ กินยาไปหนึ่งเม็ดแล้วหลับเลยจ้ะ
Я на него смотрю.
ลองชิม เป็นไก่ ไก่ต้ม ซอสมะเขือเทศ กินเทสกันนะ โอ้ช้อนเปื้อน อืม จืดจืดโอ้โห ไม่มีรสชาติเลย มีแต่กลิ่นเครื่องเทศหน่อยๆ จืด โอ้แต่ไก่แบบเปื่อยเละเลยนะ ครับ เฟรนช์ฟราย
รีวิวที่พักสำหรับที่นี่นะคะ ขอติเรื่องที่นอน คือนอนไม่สบายเลย มัน มันยวบบุ๋มบุ๋มบอกไม่ถูกนะคะ แล้วก็ฮีตเตอร์มันก็อุ่นแหละ แต่มันไม่รู้ดิสำหรับเราคือเราอาจจะขี้หนาวเกินไปก็ได้ ขอติว่ามันไม่ค่อยอุ่นเท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาลงไปเดินเที่ยวอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ไปดูร้านอาหารตอนกลางคืนนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยเนาะ เป็นกำลังใจกันนะคะ หรือแวะเข้ามาดูกันก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ ขอบคุณนะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าจ้า